สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้บ่ายโมงตรงครับ 19 พฤศจิกายน 2567 ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านครับวันนี้ลุ้นจะมีข่าวดีทั้งสองเรื่องไหม โดยมีเรื่องที่น่าสนใจก็คือ เรื่องที่ 1 ชาวนาวันนี้ 19 พฤศจิกา ลุ้นไร่ละพันตกลงรัฐบาลจะช่วยหรือไม่ช่วยหรือยังไง เพราะวันนี้ 19 พฤศจิกายน 2567 จะมีการประชุมคณะอนุกรรมการนบข.ด้านการผลิตซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเป็นประธานนะครับ ในการประชุมจะมีการพิจารณาอะไรบ้างผลการประชุมจะนำมาเล่าสู่กันฟังโดยเฉพาะชาวนากำลังลุ้นอยู่ว่ารัฐบาลจะช่วยไร่ละพันเมื่อไหร่ อันนี้ วันนี้ชาวนารอฟังข่าว หลังมีการประชุมคณะอนุกรรมการนบข.ด้านการผลิตนะครับซึ่งจะประชุมกันบ่าย 2ที่กระทรวงเกษตรนะครับ ชาวนารอลุ้นจะได้รับข่าวดีหรือเปล่า หรือ ยังไม่มีข่าวดีก็ต้องติดตามอันนี้คือ เรื่องที่1ครับ เรื่องที่2ครับผู้สูงอายุ ลุ้นเงินหมื่นเงินสดคำว่าเงินสดก็คือโอนเข้าบัญชีธนาคารให้เลยนั่นแหละนะ เป็นเงินกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล วันนี้ 19 พฤศจิกายนเวลาบ่ายโมงตรงเริ่มประชุมครับมีการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจก็มีนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตร เป็นประธานการประชุม ก็จะประชุมในเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจปลายปี หลายมาตรการแล้วก็ของขวัญปีใหม่จะมีอะไรนะ แล้วก็ที่สำคัญเงินหมื่น ที่จะแจกเป็นเงินสดกลุ่มผู้สูงอายุนี่ กลุ่มไหนจะได้เป็นกลุ่มลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไว้หรือเปล่าจะได้หรือจะได้ผู้สูงอายุทุกคนอันนี้น่าสนใจ วันนี้ค่ำๆจะตามข่าวมาเล่าฟัง หลัง มีการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วซึ่งขณะนี้เวลาบ่ายโมงเริ่มประชุมแล้วนะครับเอาละครับทั้งหมดก็คือวันนี้มีลุ้นข่าวดีจะดีทั้งสองเรื่องหรือเปล่าหรือดีบางเรื่อง เย็นๆวันนี้ 19 พฤศจิกาจะตามข่าวมาเล่าฟังอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ